สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลย คือยาพาราเซตามอล
ค่ะ ยาที่แทบทุกบ้านต้องมีติดไว้เลยนะคะ
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกระบวนการผลิตกันแบบละเอียดเลย จากข้อมูลสรุปที่เราได้มาเนาะว่าเอ่อกว่าจะเป็นยาเม็ดเล็ก ๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ตั้งแต่เริ่มเลย
ค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ ของการผลิตพาราเซตามอลก็คือปฏิกิริยาเคมีที่ชื่อ acetylation ค่ะ
Acetylation
ใช่ค่ะ เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างสาร สอง ตัวคือ p-aminophenol กับ acetic anhydride สองตัวนี้เป็นวัตถุดิบหลักเลย
ครับ แล้ววัตถุดิบพวกนี้การจัดการก็คงสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
โอ้สำคัญมาก ๆ ค่ะ ต้องเป็นไปตามหลัก จี เอ็ม เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice เป๊ะ ๆ เลยตั้งแต่รับเข้ามา
จี เอ็ม พี นี่คือมาตรฐานการผลิตที่ดี
ถูกต้องค่ะ ต้องตรวจเช็คก่อนเลยว่า บริสุทธิ์จริงไม่มีปนเปื้อน แล้วก็เรื่องการจัดเก็บ การชั่งตวงคือต้องแม่นยำมาก ๆ เพราะว่าพวกนี้ส่งผลกับคุณภาพยาโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แสดงว่าถ้ามองภาพรวมใหญ่ ๆ นี่ กระบวนการผลิตก็มี สอง ส่วนหลัก
ค่ะ ส่วนแรกคือการสังเคราะห์ตัวยาสำคัญ หรือที่เราเรียกกันว่า เอ พี ไอ ค่ะ Active Pharmaceutical Ingredient
ๆ เอ พี ไอ
แล้วพอได้ เอ พี ไอ แล้ว ส่วนที่ สอง ก็คือเอา เอ พี ไอ นี่แหละ ไปผลิตเป็นยาเม็ดที่เราใช้ใช้กันอยู่
งั้นเรามาดูส่วนแรกกันก่อน การสังเคราะห์ เอ พี ไอ เอ่อมันเริ่มยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มจากการเตรียมสารละลายของวัตถุดิบที่เราพูดถึงเมื่อกี้ค่ะ P-aminophenol กับ acetic anhydride
ครับ
แล้วก็เอาไปใส่ในถังปฏิกรณ์เพื่อให้มันทำปฏิกิริยากัน ซึ่งตรงนี้ต้องควบคุมดีๆเลยนะคะ ทั้งอุณหภูมิการคนผสม
เพื่อให้ปฏิกิริยามันเกิดได้สมบูรณ์ที่สุด
ใช่ค่ะ พอปฏิกิริยาเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำให้เย็นลง
ทำให้เย็นลง ทำไมครับ มันช่วยอะไรเอ่ย
อ๋อ พอเย็นลงเนี่ย ความสามารถในการละลายของตัวยา เอ พี ไอ มันจะลดลงค่ะ มันก็จะตกผลึกออกมา แยกตัวออกจากสารละลาย
อ๋อ เป็นการทำให้บริสุทธิ์ขึ้นด้วยวิธีนี้เอง
ใช่ค่ะ เหมือนแยกเอาเฉพาะตัวยาออกมา แล้วพวกสารอื่นที่ยังละลายอยู่ก็จะถูกแยกออกไปตอนเรากรอง
ครับ ก็คือต้องกรองแยกผลึกออกมา
ค่ะ กรองเสร็จแล้วยังไม่พอต้องล้างผลึกด้วย
ล้างนี่คือล้างอะไรออกครับ ล้างฝุ่นผงหรือว่า
ล้างพวกสารตั้งต้นที่อาจจะยังติดค้างอยู่ หรือพวกตัวทำละลายที่เราใช้ในปฏิกิริยาค่ะ ต้องล้างออกให้หมดจดที่สุด เพื่อให้ เอ พี ไอ ของเราบริสุทธิ์จริงๆ
ละเอียดมากครับ
ค่ะ พอล้างแล้วก็ต้องทำให้แห้งสนิทเลย อาจจะใช้วิธีอบหรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็เอาไปบด
บดให้ได้ขนาดที่ต้องการ
ใช่ค่ะ ขนาดอนุภาคตรงนี้ก็สำคัญนะคะ มีผลต่อการละลายของยาในร่างกาย แล้วก็มีผลกับขั้นตอนการทำเป็นเม็ดต่อไปด้วย เสร็จแล้วก็บรรจุ เอ พี ไอ เก็บไว้ค่ะ
โอเค พอได้ เอ พี ไอ ที่พร้อมแล้วก็มาถึงส่วนที่ สอง การผลิตยาเม็ด ที่บอกว่านิยมวิธี wet granulation
ใช่ค่ะ wet granulation หรือการทำแกรนูเปียก
มันเริ่มจากอะไรครับ
ก็เอา เอ พี ไอ ที่ได้มามาผสมกับส่วนผสมอื่นๆ ก่อนค่ะ เป็นการผสมแบบแห้ง พวกสารเพิ่มปริมาณ สารช่วยให้ยาแตกตัวในท้อง
ผสมให้เข้ากันก่อน
ใช่ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็เติมของเหลวลงไป อาจจะเป็นน้ำหรือตัวทำละลายอื่นๆ แล้วก็นวดนวดให้มันเป็นก้อนชื้น
นวดเหมือนนวดแป้งทำขนมเลยไหมครับ
ๆ คล้ายๆค่ะ แต่เป็นการนวดเพื่อให้ได้เป็นเม็ดแกรนูเล็กๆ ที่มีความชื้นอยู่ เราเรียกว่าแกรนูเปียก
ทำไมต้องทำให้เป็นแกรนูลก่อนครับ ตอกเป็นผงเลยไม่ได้หรอ
อ๋อ การทำเป็นแกรนูเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างค่ะ อย่างแรกคือช่วยให้ส่วนผสมต่างๆ มันกระจายตัวสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วตัวแกรนูเองก็มักจะไหลได้ดีกว่าผงยา ทำให้เวลาไปตอกเม็ดเนี่ยมันจะสม่ำเสมอ ได้น้ำหนักยาที่เท่ากันทุกเม็ดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีเหตุผลของมัน พอได้แกรนูเปียกแล้วก็ต้องทำให้แห้ง
ใช่ค่ะ ทำให้แห้ง ซึ่งอาจจะใช้เครื่องอบลมร้อนแบบ Fluid Bed Dryer หรือ เอฟ บี ดี ที่ใช้ลมร้อนเป่าผ่านแกรนูเลย
เอฟ บี ดี นี้ยอดฮิตเลยในอุตสาหกรรมยา
ค่ะ พอแห้งแล้วก็อาจจะต้องเอาไปบดหรือร่อนอีกที เพื่อให้ได้ขนาดแกรนูที่สม่ำเสมอกันจริง
ครับ แล้วไงต่อครับ
ๆ ทีนี้ก็เป็นการผสมขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ คือเติมสารหล่อลื่นลงไป
สารหล่อลื่น
ค่ะ เพื่อช่วยให้ตอนตอกเม็ดยาเนี่ย ผงยาหรือแกรนูลมันไม่ติดกับสากหรือเครื่องตอกค่ะ อาจจะมีการเติมสารช่วยแตกตัวเพิ่มอีกนิดหน่อยด้วย
ครับผม
ผสมเสร็จก็เอาไปเข้าเครื่องตอกเม็ดได้เลยค่ะ ออกมาเป็นเม็ดยาพาราที่เราเห็นกัน
บางทีเห็นเม็ดเคลือบด้วย อันนั้นทำเพิ่มทีหลังเหรอครับ
ใช่ค่ะ บางทีก็มีการเคลือบเม็ดเพิ่ม อาจจะเพื่อความสวยงาม กลบรสขม หรือว่าควบคุมให้ยาค่อยๆ ปล่อยตัวออกมาในร่างกายก็มีค่ะ แล้วก็บรรจุเป็นขั้นตอนสุดท้าย
โห ฟังดูแต่ละขั้นตอนนี้ต้องเป๊ะมาก ๆ เลยนะครับ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องอยู่ใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี อย่างเข้มงวดเลย
เข้มงวดสุดๆ ค่ะ ทุกจุดเลย ตั้งแต่ความสะอาดของทุกอย่าง เครื่องมือสถานที่ คนทำงาน ไปจนถึงการควบคุมปัจจัยการผลิตโดยตรง
เช่นอะไรบ้างครับ ปัจจัยการผลิต
ก็พวกอุณหภูมิ เวลา ความชื้น ขนาดอนุภาค อย่างที่บอกตอนบด เอ พี ไอ หรือตอนทำให้แกรนูแห้ง ความชื้นนี่สำคัญมาก ถ้าชื้นไปก็ตอกเม็ดไม่ได้ ถ้าแห้งเกินไปเม็ดก็อาจจะร่วนแตกง่าย
ทุกอย่างต้องพอดี
ใช่ค่ะ ต้องเป๊ะตามสเปคที่กำหนดไว้ เพื่อให้มั่นใจว่ายาทุกเม็ดมีคุณภาพเหมือนกัน ปลอดภัย
ครับ แล้วในข้อมูลมีพูดถึงเรื่อง mass and energy balance ด้วย การคำนวณสมดุลมวล สมดุลพลังงานมันเข้ามาช่วยตรงไหนครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้สำคัญมากในเชิงวิศวกรรมกระบวนการผลิตเลยค่ะ สมดุลมวลหรือ mass balance เนี่ย ช่วยให้เรารู้ว่าใส่วัตถุดิบไปเท่านี้ ควรจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเท่าไหร่ มีของเสียหรือสูญหายไปในกระบวนการเท่าไหร่
คำนวณยิวอะไรพวกนี้
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนสมดุลพลังงานหรือ energy balance ก็ใช้คำนวณว่าแต่ละขั้นตอนต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ อย่างตอนอบแกรนูลใน เอฟ บี ดี ต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ในการทำให้น้ำระเหยออกไป หรือตอนกวนในถังปฏิกรณ์ต้องใช้พลังงานแค่ไหน
เพื่อเลือกขนาดเครื่องจักรหรือประเมินต้นทุนพลังงาน
ถูกต้องค่ะ ช่วยในการออกแบบกระบวนการ เลือกขนาดอุปกรณ์ จัดการพลังงาน แล้วก็คุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วเนี่ย การผลิตยาพาราเซตามอลที่เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นยาธรรมดาธรรมดาพื้นฐานมากๆ แต่เบื้องหลังนี่คือเอ่อเต็มไปด้วยขั้นตอนทางวิศวกรรมเคมีที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ ที่เรียกว่า Unit Operation ต่างๆ
ใช่ค่ะ พวกการผสม การกรอง การทำแห้ง การบด การตอกเม็ด พวกนี้เป็น Unit Operation พื้นฐาน แต่ต้องทำอย่างถูกต้องและควบคุมอย่างดี
ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความเข้าใจ แล้วก็การควบคุมคุณภาพตามหลัก จี เอ็ม พี อย่างเคร่งครัดจริง
ใช่ค่ะ ทั้งหมดก็เพื่อให้เรามั่นใจในยาที่ใช้ ว่ามันปลอดภัย มีคุณภาพ แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ตามที่ควรจะเป็น
ๆ พอได้ฟังแบบเจาะลึกอย่างนี้แล้ว มันก็ทำให้คิดต่อนะครับว่า ขนาดแค่ยาพื้นฐานอย่างพารายังต้องละเอียดเข้มงวดขนาดนี้ แล้วพวกยาใหม่ๆ ที่ซับซ้อนกว่านี้มากๆ ทั้งโครงสร้างทั้งการออกฤทธิ์เนี่ย มาตรฐานและความซับซ้อนในการผลิต มันจะขนาดไหน
น่าจะสูงขึ้นไปอีกเยอะเลยค่ะ
หรืออีกมุมหนึ่ง เทคโนโลยีใหม่ๆ ในอนาคต อย่างพวก เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ มันอาจจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการผลิตยาแบบเดิมๆ พวกนี้ ให้มันดีขึ้น แม่นยำขึ้น หรือเร็วขึ้นได้อีกไหมนะ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
น่าสนใจมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกครับ
ยินดีค่ะ